ส่วนที่ว่าการอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ นางสาวนิรชาบัณฑิตชาตินะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม วิ่งชมเมือง หนึ่งร้อยสิบสาม ปีท้ายเหมืองบ้านเราคนพังงาค่ะ มีหัวหน้าส่วนราชการนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน แล้วก็พี่น้องประชาชนมาเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมดังกล่าวนี้ค่ะ ได้มีการจัดขึ้นเพื่อที่จะรำลึกถึงการก่อตั้งอำเภอท้ายเหมือง ในวาระที่ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี และเป็นการสร้างพลังสามัคคีของทุกภาคีเครือข่ายในอำเภอท้ายเหมืองนะคะ ให้ช่วยกันต่อยอดการพัฒนาอำเภอท้ายเหมืองในทุกมิติ ทั้งในด้านของการส่งเสริมการท่องเที่ยว การพัฒนาคุณภาพชีวิต การส่งเสริมด้านอาชีพ รายได้เศรษฐกิจฐานรากของชุมชน และด้านสุขภาพของคนในชุมชนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทั้งนี้การเดินวิ่ง fun run ระยะทางประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตร สำหรับผู้ที่วิ่งแข่งขัน จะมีรางวัล overall และมีของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมกิจกรรมทุกคน เส้นทางวิ่งผ่านในชุมชนตลาดท้ายเหมือง มีการวาดภาพฝาผนัง street art ไว้ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ชมและถ่ายภาพอีกด้วยครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ร่วมแข่งขันสามารถที่จะถ่ายภาพได้ทุกจุดของฝาผนัง ในส่วนของรายได้หลังหักค่าสมัคร จะมอบให้กับกองทุนพัฒนาคนทุกช่วงวัยของอำเภอท้ายเหมือง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุในพื้นที่ต่อไปครับ